ฮัลโหล เห็นไหมคะทุกคน คลิปนี้จะเห็นหน้าพี่โอเนาะ นี่วิว บางคลิปก็ไม่ได้เห็นหน้าพี่โอ เพราะว่าพี่โอจะเก็บบรรยากาศภาพวิวสวย ตอนนี้พี่โอย่านจ้ะทุกคนไม่กล้ามองข้างล่าง <laughs> ก็ไม่สูงมากจ้ะทุกคน แต่ว่าที่เชียงใหม่จะสูงกว่านี้ แต่ว่าพี่โอก็ไม่ค่อยขึ้นมาเที่ยวเนาะ ค่อยได้มาเที่ยว นี่จะพาทุกคนมาเที่ยวเนี่ย จุดไฮไลท์ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไปต่อเนาะ ชมฝั่งนู้นต่อ จุดนี้จะเห็นนะพี่โอเนาะ มีหลายคลิปเนาะ พี่โอมาแล้ว แต่ละที่ <laughs> เอาหลายคลิปหน่อย เออ เนี่ย เห็นไหม กล้องนี้อีกกล้องหนึ่ง พี่โอใช้อีกกล้องหนึ่ง เวลามาก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเที่ยว ไม่ได้เอาขากล้องมา นี่เห็นไหม มันจะข้างหลังมันจะแบบเบลอๆหน่อยนะจ๊ะทุกคน นี่พี่โอก็ยานนะ เดินไปเรื่อยๆ เก็บภาพไปเรื่อยๆ สวยมากเลยที่พี่โอถ่ายภาพเนี่ย สวยบรรยากาศดีทุกคน ดูสิ วันนี้แต่งตัวไม่สวย เพราะว่ามาคิดว่ามาทำบุญ มาทำบุญเนี่ย เอ็กท่าหน่อย <laughs> ทุกคนอิจฉาเลยสิ อิจฉาพี่โอเลยสิ มันไส้ไม่ว่าเลยสิ <laughs> อ่ะ มุมนี้หน่อย มุมนี้ อ่ะ มุมนี้ มุมโน้น อ่ะ เอาหลายๆมุมเนาะ มาแล้ว พี่โอมาแล้วก็ได้หลายคลิป <laughs> คลิป ได้หลายคลิป ไปแต่ละที่ได้หลายคลิป อยู่บ้านก็ได้ทำกับข้าวเนาะ <laughs> ทำกับข้าวกิน <laughs> อันนี้ก็เนี่ย โน่นอ่ะ อย่ามองไปข้างล่างนะ โน่ข้างล่างพี่โอก็ไม่ตัวแล้ว เนี่ย มองไปข้างล่างนะ นี่ข้างล่างมันก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเชียงใหม่จะสูงมากทุกคน เชียงใหม่จะสูง ที่นี่ก็จะไม่ค่อยสูง โอ้ยบรรยากาศดีมากทุกคน ดูดิสิ อิจฉาเลยสิ <laughs> เดี๋ยวมาเที่ยว เดี๋ยวพาทุกคนมาเที่ยวนะ เนี่ย พี่โอบานะเขาหาพี่โอบาอยู่คนเดียว <laughs> พี่โอไม่ได้สนใจเนาะ เราคนเราถ่ายคลิปเขาจะเป็นแบบนี้ ต้องเข้าใจเนาะ คนไม่เข้าใจเราก็ช่วยไม่ได้นะ <laughs> พูดเล่น เราเล่น ก็ขอทุกคนเนี่ย รับชมคลิปให้สนุกนะคะ พามาเที่ยวเลยเนี่ย มีความสุขนะคะ โอ้พี่โอก็มาเกาะเนี่ย โอ้ดูดิ ดูดิ ทุกคนดูวิว สวยๆนั่นนะ สวยนะพี่โอ <laughs> ไป ไป พอยังอะ
ยังเดี๋ยวรับลม
เอารับลมรับลม <laughs> อีกคนรับลม <laughs> เออ นี่นะทุกคน ดูหน้าพี่โอต่อ ตอนนี้เวลา ยัง15 นาที6 โมงทุกคนดูดิ ดูดิ นี่กาญจนบุรีนะจ๊ะทุกคน ตอนที่อากาศร้อน โอ้โห ร้อนสุดๆทุกคนเอ้ย ร้อนมาก ร้อนแต่นี่อากาศดีมาก โอ้โหบ้านเรามีเรือนะเป็นเรือไหม เครื่องนี้พี่โอจะซูมไม่ค่อยได้นะในเครื่องโน้นโอจะซูมได้
ซึ่งทั้งที่วันเสาร์อาทิตย์
ไป นี่พี่โอพาเดินไปต่อเนาะ
อาทิตย์อาจจะฝาก
มุมโน้นเนี่ย
จะฝากที่ไม่อยู่ก็แทนที่จะแลก
เที่ยวเที่ยว พาทุกคนเที่ยว sky walk sky walk sky walk กาญจนบุรี นี่สะพานแม่น้ำแควจ้ะทุกคน ไหนคะ นี่เห็นไหมภาพมุมสูงนะจ๊ะทุกคนเนี่ยภาพมุมสูง วิวมุมสูง เดินเที่ยวสบายเลย มีความสุขคนเดียว <laughs> อาลูเสียลูกอยู่คนเดียวอยู่ พาทุกคนเดินเที่ยว เจอด้วยกันนะคะมาเจอด้วยกันกับพี่โอ เดี๋ยวพี่โอลงคลิปก็ดูคลิป รับชมคลิปให้สนุกนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ พี่โอก็พูดไปเรื่อยๆนะคำไหนที่ว่าเนี่ยก็อย่าถือสาเนาะบางทีพี่โอก็เป็นคนที่แบบ จริงใจจริงจัง <laughs> เออโอเคนะคะ ทุกคนคลิปละ 5 นาทีทุกคนค่ะ ก็ขอให้รับชมคลิปให้สนุกนะคะ บ๊ายบายจ้า และเจอกันใหม่จ้า